ตอนนี้นะครับพี่กระป๋องก็อยู่กับพ่อแม่ของแชมป์เดอะสตาร์ปีที่6ปีที่แล้วกับพ่อแม่ของน้องกันเดอะสตาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มันบรรยากาศวันนี้สุดยอดนะฮะ ก็เป็นการรำลึกถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับ1 ขวบปีแล้วที่การได้ตำแหน่งนี้มานะครับก็วันนี้มารำลึกกันอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศสุดยอดมาก ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยแฟนคลับ ของน้องกันเนี่ย มันอบอุ่นจริงๆนะเห็นแล้วมากันมากมายมันมากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับมันชื่นใจมากๆนะครับบรรยากาศสุดยอด
พ่อถามความรู้สึกหน่อยพ่อบอกว่าปีนี้อบอุ่นแต่ปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ตื่นเต้นเท่าปีที่แล้วแน่นอนเลย
แน่นอนนะ ปีนี้ก็ มาเพื่อที่จะให้กำลังใจกับน้องๆเดอะสตาร์7นะครับเพราะว่าทุกคนเก่ง สุดยอด
ครับผม สัมภาษณ์ไปสักครู่นะฮะตอนนี้มี background ให้เราด้วย มาเต็มเลยนะครับให้คุณแม่พูดถึงแฟนคลับนิดนึงที่ว่ากันเนี่ยได้แชมป์ปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ยังหนาแน่นอยู่เลยนะครับ
นะคะขอบคุณมากๆนะคะ เนี่ยค่ะขอบคุณนะคะว่าน้องกันทั้งที่อยู่ที่นี่ บ้านและที่ต่างประเทศด้วยนะคะและมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยนะคะขอบคุณด้วยความจริงใจนะคะจากเด็ก ต่างจังหวัดหนึ่งในวันนี้นะคะถ้าไม่มีแฟนคลับที่น่ารักนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจอย่าง มากมากนะคะจะไม่มีน้องกันวันนี้ค่ะ ขอบคุณอย่างขอบคุณนะคะด้วยความจริงใจค่ะจากคุณแม่คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะคะชาตินี้คุณแม่ขอลูกไม่ได้ชาติหน้าก็อยากให้ แฟนคลับทุกคน ตามไปให้กำลังใจในชาติหน้าอีกนะคะ
โอ้โห ตามไปถึงชาติหน้าเลย
ชาติหน้าเลยนะคะ
ครับชาติหน้าเลย
ชาติหน้าเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวปีนี้ครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแอบเชียร์ใครพิเศษหรือเปล่าครับ
โอ๊ยบอกไม่ได้ค่ะเชียร์เป็นพิเศษ
เพราะว่าแอบไง
ใช่ บอกไม่ได้บอกไม่ได้
แม่เล่นมุกใส่ผมเลย
ใช่
แล้วคุณพ่อครับ
ก็ดูมาตั้งแต่8คนสุดท้ายเนี่ยปีนี้เก่งทุกคนนะครับความสามารถใกล้เคียงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับผม
ใครก็ได้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วสุดยอด
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณ background ข้างหลังด้วยครับขอบคุณครับ โอ้โห
เรียกว่าแฟนคลับของหนุ่มคนนี้เนี่ยหนาแน่นตลอดเลย
ครับผม
เพราะเขาเป็นคนดีนะครับก็เลยหนาแน่นแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะด้วยใช่ไหมป๋องครับ
ครับผมยังไงนะฮะต้องติดตามผลงานของกันเดอะสตาร์ต่อไปครับ
ได้ทางดอกจัน1232310ครับสำหรับวันนี้ลาพ่อแม่ไปก่อนครับ
ค่ะ